สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูมะเขือ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดู หลายอาทิตย์เลยครับ ก็เริ่มเหลืองแล้วครับมะเขือต้นมันแก่ วันนี้ผมจะมาแต่ง ต้นมะเขือ เพราะว่ามันถี่ เพราะว่าต้นมะละกอเริ่มโตแล้ว ผมต้องตัด นี่ออก ต้องตัดออกเลยครับ เพราะว่า มะเขือมันจะไปคลุมต้นมะละกอ ต้องตัดออกเลยครับ อย่างนั้นมะละกอจะไม่โต แล้วก็มะเขือมันก็ถี่จัด ผมก็ได้ตัดออกไปหลายต้นแล้วครับ ต้นที่เหลือง พุ่มก็ ใหญ่มากครับ แต่ดูแล้วลูกยังไม่มีครับ มีแต่ดอก เพิ่งออกดอก ลูกก็ยังไม่มีเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวต้องตัดออกเรื่อยๆครับ เพราะว่าให้ต้นมะละกอโต เพราะว่ามะเขือ น่าจะ อายุเยอะแล้วครับ ปีกว่า ไม่มีดอกเลยครับ พุ่มใหญ่ ถ้าพุ่มใหญ่แล้ว ใบมันจะติดกันแบบนี้ สังเกตดูแล้วไม่มีลูกครับ ผมต้องตัดออก เว้นต้นไหนที่เล็กต้นไหนที่ไม่สมบูรณ์ต้องตัดออก มะละกอก็เริ่มโตแล้ว เหมือนต้นนี้ผมก็ต้องตัดออก ให้ต้นมะละกอมันโตครับ อย่างนั้นจะไม่โต จะแก่นไปเลย มะละกอก็โตดีอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปดูมะละกอ ที่ปลูกไว้หลายเดือนแล้วว่าลูกใหญ่ขนาดไหนครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาถึงล็อกป่ามะละกอแล้วนะครับ ก็มีลูก ใหญ่แล้ว ตอนนี้น่าจะเป็นลูกกระเทินครับ ดกมากครับ พริกก็เริ่มติดลูกแล้ว ทีนี้ดกเลยครับ ตอนนี้ดกมากครับ ตอนนี้พันยาว ตอนนี้มะละกอก็เริ่มจะออกลูกให้เห็นแล้วนะครับ ตัวนี้ยิ่งดก ส่วนใหญ่ที่ผมดูนะ เป็น พันลูก กลม จะดกกว่าลูกยาวครับ ตัวนี้สูงมาก เดี๋ยวต้องตัดตัวนี้ออก ต้นไหนเล็กต้นไหนไม่สมบูรณ์ผมก็จะเอาออก หญ้าก็รกเหมือนเก่าครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องหาเวลาต้องมาถาง อย่างนั้นรกรกมากครับ มะเขือก็เริ่มเหลืองแล้วเดี๋ยวต้องตัดออก จงไว้หน่อยหนึ่ง ตัวนี้ลูกยาวครับ ตัวนี้ดกเลยครับ ดกมากครับต้นเนี้ย ต้นนี้ลูกกระเทิน ตัวนี้ก็ดกอยู่ครับ มีหลายต้นนะที่ยังไม่ออกอยู่ ดูแล้วก็ใช้ได้ครับ ตั้งแต่ผมใส่ปุ๋ย ขี้ไก่เข้าไปครับ แล้วก็รดน้ำ ฝนก็ตกพอดี มะละกอก็ เริ่มจะติดลูกแล้ว เริ่มเขียวงามขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องตัดไอ้ต้นมะเขือนี่ออก ต้นแบบนี้ ต้นที่เหลือง ความจริง มะละกอถ้าเราไปปลูกหน้าฝน ใบมันจะเหลืองเหมือนพริกขี้หนูแบบนี้ครับ ก็จะเหลืองตรงตรงปลายครับ แต่ มันเป็นพื้นที่ใหม่ เลยไม่เหลือง ที่ชาวบ้านเขาปลูกกัน ที่เกษตรกรส่วนใหญ่ ที่เขาปลูกกัน ส่วนใหญ่ก็อยู่ได้ปีเดียว ปีสองเขาเหลืองหมดแล้ว แต่ก็ยังมีลูกให้อยู่ ตัวนี้ลูกยาว ลูกยาวไม่ค่อยดกเท่าไหร่ ลูกกลมมันจะดกกว่า วันนี้ผมก็ได้มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดู แบบ ตอนเช้าครับ แบบ อากาศเย็นสบาย เมื่อวานฝนตกครับ ก็ไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆดู น่าจะหลายอาทิตย์แล้วล่ะ วันนี้ก็ได้โอกาสดีครับว่าง เพราะว่าเก็บถั่ว เสร็จแต่เช้าเลย ก็รีบมาถ่ายเพื่อนๆดูครับ เพราะว่าสังเกตดู มันเขียวขึ้น มีลูกดกขึ้น แต่เสียทีมะเขือกับพริกเริ่มเหลืองเยอะแล้ว ต้องตัดออกครับ จงไว้แต่มะละกอ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งว่า ต้นไหนจะดก ต้นไหนจะไม่มีลูก ต้นไหนลูกกระเทิน ต้นไหน ที่จะตัดทิ้ง เพราะว่ามันต้องตัดทิ้งครับ ต้นนี้ผมเอาไว้ทั้งสามต้น ตามจริงเขาเอาไว้ต้นเดียว ตอนนี้ผมเอาไว้สามต้นเลย ก็ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ